เย้ๆ น้ำพริกมาถึงแล้วค่ะ ทุกคน วันนี้นะคะ อ้อมอยากจะรีวิวน้ำพริกคู่นี้มากๆ เลย เพราะว่าอ้อมสั่งเป็นประจำเลยค่ะ ร้านเนี้ยนะคะ เขามีสูตรน้ำพริกให้เลือกมากกว่า 10 สูตรเลย แต่วันนี้นะคะ อ้อมสั่งน้ำพริกหมูกระจกต้มยำกับน้ำพริกกากหมูไปค่ะ อยากจะบอกว่ากรอบมากๆ กรอบทุกรสชาติ เพราะว่าร้านเนี้ยนะคะ เขาผลิตจากโรงงานที่ได้รับมาตรฐาน แล้วก็มีวันหมดอายุระบุชัดเจนด้วย ฝาอัดไนโตรเจน น้ำพริกนะคะ ถึงได้กรอบอร่อยสดใหม่นะคะ มีให้เลือกหลายรสชาติเลย คือแบบอร่อยมากๆ แล้วขอบอกว่าน้ำพริกหมูกระจกต้มยำนะคะ เหมือนได้ทานต้มยำจริงๆ เลยค่ะทุกคน คือกลมกล่อมมากๆ แล้วก็นี่เลยน้ำพริกกากหมู คือได้กากหมูชิ้นใหญ่มากๆ ใหญ่เต็มคำ คืออร่อยมากๆ เลย และที่สำคัญนะคะ พกพาสะดวก ไม่ว่าเราจะไปเที่ยวไหนหรือไปต่างจังหวัด เราก็สามารถพกพาไปได้นะคะ เพราะว่าแพ็กเกจคือน่ารักมากๆ เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ มีหลากหลายรสชาติ คือไม่เบื่อแน่นอนนะคะ เลือกทานได้เลยนะคะ ไม่เบื่อ อร่อยถูกใจอ้อมมากๆ เลยค่ะ